มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าในการคุยกันมาเนี่ย เรารู้ เริ่มรู้สึกดี แต่พอมีน้องเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะ
น้องเอกนางเอกหึงใช่ไหม?
มัน มันทั้งหึงทั้งหวงอะครับ
Club Friday ร้อยแปดคำถามหัวใจ
ก็คือว่าผมเนี่ยมีหน้าที่หลัก ๆ อะครับ ก็คือเป็นครูผู้สอน แล้วก็ได้รับหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง ก็คือการเป็นเลขาให้กับเจ้านายอะครับผม
อ๋
ครับ
ตอน
อ
ครับผม
ค่ะ
ก็ ก็ช่วงตอนแรก ๆ อะครับ ที่ได้งานมาใหม่ ๆ เนี่ย เราก็ยังไม่ได้สนิทกันน่ะครับ เพราะว่าเจ้านายคนเนี้ยเขาเคยมีเรื่องมี มี มีราวมาก่อน จนต้องย้ายมาอยู่ตรงที่ที่เราทำงานเนี่ยครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็จนได้มาที่ว่าจะต้องไปทั้งสัมมนา อบรม ที่จะต้องไปด้วยกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ ครับ
พอเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเนี่ย เราก็จะเริ่มแบบว่าพูดคุยกัน
อืม
ในเรื่องงานบ้าง ในเรื่องส่วนตัวบ้าง
ค่ะ
พอเราคุยกันไปคุยกันมาอะครับ เราก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่ใช่อย่างที่
คนอื่นพูด
เพื่อน ๆ ใช่ครับ
อืม อืม
แล้วเขาดู เขาแบบ เขาดูเหมือนคนน่าสงสาร คนที่แบบว่ามีแต่คนว่าเขาไม่ดี ไม่ฟังเขาเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่า
อืม
อืม ผู้ชายคนนี้น่าสงสารเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะแบบพูดเปรย ๆ กันในหมู่เพื่อน ๆ ที่ทำงานในของผมเนี่ยว่า แบบแฟนเขาก็แบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยดี อะไรอย่างเงี้ย ว่าคบหรือว่าอยู่ใกล้กับผู้หญิงคนไหนก็ไม่ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย จะแบบโทรหา จะตามวีนตามเหวี่ยง อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับครับ
พอเรา
คือภรรยาเขาดูขี้หึงใช่ไหมคะ?
อ่า แฟน อ่า ภรรยาของเขาอะดูขี้หึงครับ แต่ว่า
ค่ะ
ช่วงเนี้ยเขาเหมือนจะมี สเปซ ให้ ให้กัน ระ ระหว่างกันว่า ถ้าเกิดว่าอยู่กับผู้หญิง แต่เราอยู่ในเรื่องงานนะ เธออย่าตามหึงตามวีนตามหวงถ้าตามวีนตามหึงตามหวงเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าทนไม่ได้ก็ไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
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 ค่ะ ๆ
พอเราได้ฟังกันในเรื่องราวของเขาเนี่ย ที่เราทำงานมาเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมทำงานกับเขาเนี่ยมาประมาณ หนึ่ง เดือน
ครับ
นะครับ พอผมได้ฟังแล้วเนี่ย ได้ ได้ deep talk ด้วยกันแล้วเนี่ย รู้สึกว่า เออ ผู้ชายคนนี้น่าสงสารเนาะ เราก็อยากจะเป็นความสบายใจให้แก่เขาอะครับ
อื
ซึ่งพอเราเป็นความสบายใจให้แก่เขา
ม
เงี้ย เขาก็รู้สึกว่า เออ มาพูดคุยกับเราเยอะ อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบช่วงว่าง
ค่ะ
ๆ จากงานสอนของผมเงี้ย เขาก็จะมานั่งคุยในห้องผมบ้าง
อืม
อ่า เล่น เล่นคอมพิวเตอร์บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็คุยกันได้ดีเสมอมา
ค่ะ ๆ
จนมาช่วงพัก ช่วงประมาณพักหลัง ๆ เนี่ยครับ ก็จะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่ง ก็ทำงานอยู่ในที่เดียวกับผม ผมต้องบอกก่อนว่า ในที่ทำงานผมเนี่ยมันเป็นโรงเรียน อ่า ประถมแบบพิเศษอะครับ ก็คือมีครูน้อย
ครับ
ก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูผู้ชาย แล้วก็น้องผู้หญิงคนเนี้ยเข้ามาใหม่คนเดียว
อืม
ครับ
ค่ะ ๆ
ก็เหมือนเขาก็จะเริ่มแบบว่ามีระยะห่างวางตัวกับเรา คือไม่คุยเล่นคุยเยอะกับเรา แต่ก่อน ล่าสุดเนี่ย ก็คือเหมือนว่ามีคนมา เอ่อ อ่า ช่วยค่าอาหาร แล้วก็ให้ถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สายตาของ เจ้านายเราเนี่ยก็จะมองแบบน้องผู้หญิงคนเนี้ยแบบ เยิ้ม ๆ ปลื้ม ๆ ปลาบปลื้ม ซึ่งแบบพอเราแบบเข้าไปทัก หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบมีรำคาญนิด ๆ สะกิดหน่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเหมือนไว้ ไว้ ไว้ตัวมากขึ้น มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ในการคุยกันมาเนี่ย เรารู้ เริ่มรู้สึกดี แต่พอมีน้องเข้ามาแล้วเนี่ย เขาก็จะ
น้องเอกน้องเอกหึงใช่ไหม?
มัน มันทั้งหึงทั้งหวงอะครับ คือ
อืม
แล้วตัวน้องผู้หญิงเองอะก็สนิทกับผมในระดับหนึ่งด้วยครับผม
ครับ
ค่ะ
มัน แล้วพอเวลาพูดคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย น้องผู้หญิงเองก็จะระมัดระวังในการพูดคุยเป็นพิเศษ เพราะว่าช่วงเนี้ยผมก็อาจจะแบบไม่รู้นะ อาจจะคิดไปเอง หรือว่าเขาอาจจะแบบว่าคุยกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาเขาอยู่กันเนี่ย เขาจะติดโทรศัพท์กันอยู่ตลอดทั้ง
อื
สอง คนน่ะครับ
ม
แบบเวลาว่าง
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเหมือนพร้อม ๆ กัน เวลาไล่เลี่ยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็รู้สึกแบบว่าเรา เรา เรารู้สึกเหมือนอินกับเขาไปแล้วอะ
อืม
แล้วจู่ ๆ เขาก็แบบ อ้าว มีแบบ มีคุยกับอีกคนหนึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่า
อืม
ทำไมอะ เรา เราก็คุยดีอะ ทำไมอะ
เออ
เราแบบไม่ให้ความสำคัญกับเราเลยเหรอ
อืม
ทำไมไม่เหมือนแต่ก่อนหน้านั้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ ๆ
ค่ะ ๆ นะคะ ก็แอบหึงแทนภรรยาเขาแล้วอะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ความยากอย่างงี้ด้วยค่ะ ความที่งานด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะน้องเอกก็ต้องระวังนะ เวลาที่งานกับเรื่องของส่วนตัว
ครับ
มันพัวพันกันจนมันดูแบบมันแยกกันยากแล้วอะตอนเนี้ย พี่กลัวว่าถ้าเราทำอะไรลงไปปั๊บ หรือแม้กระทั่งการแสดงปฏิกิริยาอะไรก็ตามที่มันไม่โอเค มันจะมีผลในเรื่องของงานด้วย
ครับ
อืม ค่ะ เพราะเราต้องยอมรับอย่างหนึ่ง พี่ไม่นับเรื่องเพศ แต่หนึ่งคือ เจ้านายก็มีภรรยาอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะรับรู้มาว่า เอ้ย ภรรยาเขา เขาไม่ได้ดีต่อกันนะพี่ หนูแบบเคยได้ยินมา หรือแม้แต่การที่เขาเริ่มจะไปสนิทกับน้องผู้หญิงในที่ทำงาน คนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ เอาจริงๆแล้วอะ
ครับ
เราแทบไม่อยู่ในสมการความสัมพันธ์นี้เลยนะ เราต้องยอมรับความจริงก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะ มีแต่เราที่รู้สึก มีแต่เราที่คิดมากเกินกว่าการทำงาน
การที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นมันก็มันก็เป็นส่วนที่ดีนะครับแต่ว่าการเห็นอกเห็นใจกับคนอื่นไม่ได้แปลว่าเราสามารถมีความสัมพันธ์กับคนคนนั้นได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่พี่อ้อย mark ไว้เลยดอกจันตัวใหญ่ๆเลยว่าอย่างแรกคือหนึ่งเขาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วกับภรรยา
อืม
ใช่
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นนะคือไม่ได้บอกว่าไม่ได้ให้ชอบด้วยอยากชอบก็ชอบไปแต่อาจจะต้องมีกรอบของความชอบแล้วไม่ให้มันขอบเขตมันมากจนกระทั่งไปกระทบงานมากกว่าถ้าเปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนตำแหน่งงานไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้องเปลี่ยนที่ทัศนคติวิธีคิดของเราเอง
ใช้เวลายากหน่อย
ซึ่งใช่ซึ่งจริงซึ่งจริงๆแล้วถามว่าถ้าเจ้านายเป็นคนที่น่ารักเออน่ารักก็น่ารักนะแต่ว่าคนที่น่ารักทุกคนไม่ได้หมายความว่าจะมีเราจะมีความสัมพันธ์กับคนที่น่ารักทุกคนได้อะครับ
ยาวหน่อยอืม ค่ะ
อืมเพราะอย่างอย่างน้อยก็คือเขามีเจ้าของแล้ว
อืม
นี่ก็คือเป็นตัวตัวถอยตัวแรกเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถ
ค่ะ
support เขาในมุมอื่นๆได้ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีสังคมก็ไม่แฟร์กับเขานะมีเราที่เห็นมุมนี้มุมนี้ด้านนี้แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีกับเขา support เขาแต่บางบาง moment ถ้าเขามีโอกาสที่อย่างเช่นเข้ามานั่งคุยในห้องเราแล้วบาง moment ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ่อนไหวหรือว่าอ่อนไหวไปจริงๆอ่ะเราถอยก็ได้นะไม่ใช่ว่าอุ้ย moment นี้ดีจังฉันขอต่อต่อฉันขออยู่เล่นด้วยอีกสักพักหนึ่งไม่ได้จริงๆไม่ควรเลี้ยงไข้ตัวเองก็ถอยออกมาเลยบอกพอเจ้านายก็จะนั่งคุยอ๋อเพื่อนผมยังไม่ว่างครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนอะไรเงี้ยเป็นการออกจากที่เกิดเหตุก่อนนิดนึงเพราะว่าการการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งเหมือนกับเราชอบหมาตัวหนึ่งที่มันน่ารักน่ารักเวลาเราเดินไป
ครับผม
อืม
คือถ้าเป็นคนที่ชอบสัตว์เหมือนกันจะเข้าใจนะครับคือแบบไปเจอหมาตัวนึงตัวเล็กตัวนึงน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยอยากจะวิ่งเข้าไปกอดแล้วเอากลับบ้านมันไม่ได้ไงเขามีหมาตัวนี้มันมีเจ้าของอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งทั้งที่เรารู้สึกว่าเรารักมันมากเราก็ได้แค่เนี้ยแหละสเปซมันได้อยู่แค่เนี้ยจนกระทั่งเราวันนึงเราจะมีหมาเป็นของตัวเองอ่ะเราถึงจะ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 ทำอย่างนั้นได้แล้วจริงๆพอถึงวันที่เรามีหมาหรือว่าเอาขอโทษนะครับคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมเอาคนไปเปรียบเทียบกับหมาเฟนเฟนรู้สึกว่าคนกับหมาเนี่ยมีคุณค่าเหมือนกันเป็น
อืม คือเฟียสเปรียบเทียบความรู้สึก
เป็นเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันคือ
อืมค่ะ
หลายแต่เฟนเคยโดนเบรกเรื่องนี้ด้วยบอกว่าอย่าเอาคนไปเทียบกับหมาเฟนว่าทั้งคนและหมาน่ารักเหมือนกัน
อืม
คือวันหนึ่งที่เรามีลูกมีแฟนมีสิ่งมีชีวิตที่เราจะจำเป็นจะต้องดูแลเป็นของตัวเองมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเลยเอก
อืม
ความรับผิดชอบอะไรต่างๆนานามันไม่ใช่แค่ความชอบละ
ค่ะ
มันจะมีทั้งความร่วมทุกข์ร่วมสุขความยากมีโจทย์ต่างๆอย่างที่เราได้ยินใน Club Friday กันอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราชอบเขาและถึงแม้เลยนะถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งจักรวาลเปรี้ยงมาให้บอกเจ้านายชอบกลับด้วยก็ยังไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์นี้จะไปรอด
ใช่ค่ะ เพราะเขาเป็นของคนอื่นแล้ว
ครับ
อืม
จ้ะ
ครับ
มา เบรกให้อยู่นะเอกนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ถูกหักอกและยังตกงานทรมานมากนะคะ
ครับผม
นะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ
นะครับเอกเป็นคนเอกเป็นคนน่ารักครับจะได้เจอคนที่น่ารักสมควรคู่กันด้วยเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เฟียสครับ
ขอบคุณคร
พี่อ้อย
ได้เลยค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ร้อยแปดคำถามหัวใจ